สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมเดอะมูนแล้วในเราก็มาต่อกันครับกับมังงะเรื่องกางเขนสีชาดเล่มที่สิบหกเล่มที่จะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆน้องๆไปรับชมรับฟังกันคุณปฏิวัติชิซุรุได้บอกกับอุรุมะว่ามีเรื่องจะคุยกับเขาแต่ว่าเขาก็ไม่มีแพลนจะไปเจอเลยจนกระทั่งวันนี้เขาไปรอเธอหน้าร้านอาหารที่เธอทำงานอยู่ซึ่งพอเธอเปิดประตูออกมาก็เห็นเขายิ้มออกมาด้วยความดีใจหลังจากนั้นเขาก็บอกกับเธอว่าเขามาเพราะว่าเธอเคยบอกว่ามีเรื่องจะคุยด้วยนั่นก็ทำให้เธอเนี่ยดีใจอย่างมากเขากลับมาเพราะจำสิ่งที่เธอเนี่ยเคยบอกได้จากนั้นพวกเขาเนี่ยก็เดินไปที่สถานีรถไฟระหว่างนั้นเนี่ยก็พูดกันไปด้วยเธอถามเขาถึงเรื่องข่าวของจุนซึ่งเขาก็บอกว่าอาจจะเป็นแค่ข่าวปลอมก็ได้และเธอเองเนี่ยก็เห็นด้วยกับเขาเลยถามต่อว่าสิ่งที่เขากำลังทำในตอนนี้คือการแก้แค้นใช่ไหมเขามีท่าทีตกใจเล็กน้อยที่ได้ยินอย่างนั้นเธอเนี่ยก็เลยบอกว่าจุนน่ะเป็นคนเล่าเรื่องทั้งหมดให้กับเธอฟังไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเซนโคจิคูกะหรือแม้กระทั่งคานาเมะซึ่งเธอเนี่ยก็อยากรู้ว่าสิ่งที่เกี่ยวกับคานาเมะเนี่ยเป็นเรื่องจริงใช่ไหมเขาเนี่ยก็เลยบอกว่าใช่เขารู้มาตลอดว่าคานาเมะน่ะเต็มใจที่จะมีความสัมพันธ์กับเขาแต่ว่าเขาก็ทำเหมือนกับว่าเธอน่ะเป็นที่รองรับอารมณ์ซึ่งมันก็ทำให้เขาน่ะเสียใจมาจนถึงทุกวันนี้ชิซุรุน่ะก็เงียบไปหลังจากนั้นและก็เป็นจังหวะเดียวกับที่สัญญาณของถนนน่ะเปลี่ยนเป็นสีเขียวพวกเขาก็เลยเดินข้ามไปพร้อมกันระหว่างนั้นเธอเนี่ยก็ร้องไห้อย่างเงียบๆก่อนจะถามกับเขาไปว่าที่ผ่านมาเธอทำอะไรผิดหรือเปล่าเพราะไม่ว่าเธอจะทำยังไงเธอเนี่ยก็เข้าไม่ถึงเขาสักทีและสิ่งที่เธออยากรู้ตอนนี้ก็คือเขาชอบเธอบ้างหรือเปล่าพอได้ยินอย่างนั้นเขาเนี่ยก็ดึงเธอเข้าไปกอดพร้อมกับบอกว่าเขาเคยรู้สึกแบบนั้นเขาดีใจที่เธอเป็นคนทำให้เขาเนี่ยรู้ว่าตัวเองเป็นยังไงแต่ว่าเขาไม่สามารถจะรู้สึกกับเธอไปมากกว่านี้ได้เพราะเขาใช้ชีวิตในแต่ละวันอยู่ท่ามกลางเลือดมาตลอดและเขาก็พร้อมที่จะให้มือเปื้อนเลือดด้วยเหมือนกันเขาก็เลยอยากจะขอโทษสำหรับทุกอย่างที่เขาได้ทำและตอนนี้เขาก็พร้อมจะปล่อยเธอไปแล้วว่าแล้วเขาเนี่ยก็เดินแยกไปแต่ว่าเธอเนี่ยก็เรียกเขาไว้อีกครั้งหนึ่งพร้อมกับจับมือเขาเธอร้องไห้พร้อมกับบอกขอบคุณสำหรับเรื่องราวที่ผ่านมาจากนั้นเนี่ยก็เดินออกไปอุรุมะมองพวงกุญแจที่อยู่ในมือเล็กน้อยก่อนเดินไปท่ามกลางฝูงชนเขาเงยหน้ามองตึกแห่งหนึ่งพร้อมกับคิดว่าตอนนี้เหลือแค่สองคนเท่านั้นตอนที่หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดในตอนที่เป็นเด็กมีเพื่อนสี่คนเนี่ยเข้ามาถามชิโกคุว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้เขาน่ะรังแกอุรุมะซึ่งเขาน่ะก็ตอบไปว่าบนโลกนี้มีคนมากมายที่ก่อเหตุฆาตกรรมแต่ว่าทุกคนน่ะก็ล้วนมีเหตุผลในการจะลงมือเขาเลยตัดสินใจว่าจะเป็นฆาตกรคนแรกที่ไม่มีแรงจูงใจปัจจุบันชิโกคุก็ถ่ายวิดีโอของกลุ่มปฏิวัติเสร็จพร้อมกับนั่งอยู่ในโรงยิมของโรงเรียนระหว่างนั้นเขาก็นึกถึงตอนที่อุรุมะทิ้งบาดแผลไว้บนดวงตาข้างขวาของเขาเขาก็เลยทิ้งตัวลงนอนที่พื้นและก็คิดถึงเรื่องราวที่ผ่านมาในตอนแรกที่เขาทำเนี่ยก็เพื่อการทดลองเท่านั้นเพื่อต้องการจะเป็นฆาตกรที่ไร้แรงจูงใจซึ่งการทดลองของเขาก็คือการฆาตกรรมนั่นแหละและมันก็คือการทำให้เหยื่อน่ะฆ่าตัวตายด้วยตัวเองดังนั้นเขาก็เลยเตรียมตัวอย่างไว้ถึงห้าคนเรียงเป็น A ถึง E ที่มีความสามารถแตกต่างกันออกไปเขาเตรียมตัวตั้งแต่ชั้นป ห้า โดยจะเรียงลำดับการทดลองของบุคลิกตัวอย่างแต่มันก็เกิดเรื่องที่ไม่คาดคิดขึ้นเมื่อตัวอย่าง A นั้นไม่คิดจะยอมแพ้แม้ถูกกลั่นแกล้งหรือว่าครอบครัวตายไปแล้วก็ตามแล้วก็จัดการลากตัวทดลอง B C D และก็ E ลงมาในหลุม ตัวอย่าง A นั้นก้าวหน้าขึ้นมากในช่วง ห้า ปีหลังจากนั้นด้วยความเกลียดชังที่ถูกหว่านทิ้งไว้ตอนอยู่ในคุก และเมื่อออกมาได้ก็สังหารตัวฉกาจไปหนึ่งคน แต่หลังจากที่ถูกเพื่อนเก่าแทงตัวอย่าง A นั้นก็พัฒนามากขึ้นเรื่อยๆ และตัวอย่างที่เขาพูดถึงนั่นก็คืออุรุมะ ตัวอย่างที่ทำให้การทดลองของเขานั้นเสร็จสมบูรณ์ เมื่อคิดได้อย่างนั้นแผลที่ตานั้นก็เจ็บขึ้นมา เขาก็เลยหยิบยาเนี่ยขึ้นมากิน จากนั้นโมโมกิเนี่ยก็เข้ามาหาเขา เขาก็เลยถามถึงการทดลองที่เธอเนี่ยกำลังทำอยู่ เธอเนี่ยก็เลยบอกว่ากำลังไปได้สวย จากนั้นก็ถามเขากลับไปว่าทำไมถึงมาที่นี่ เขาเลยบอกว่าแค่เดินมาตามความทรงจำเท่านั้น เมื่อได้รับคำตอบก็บอกอีกว่าให้ปล่อยคานาเมะออกไป ซึ่งก็แน่นอนว่าคานาเมะก็ไปหาอุรุมะตามที่คิดไว้เลย พอได้ยินอย่างนั้นชิคาคุเนี่ยก็ยิ้มออกมาเล็กน้อยพร้อมกับบอกว่าต่อจากนี้ก็เหลือแค่เวลาเท่านั้น พวกเขาจะปล่อยให้คานาเมะเนี่ยเคลื่อนไหวด้วยการตัดสินใจของตัวเอง เพราะเธอเนี่ยคือคนเดียวที่สามารถประสบความสำเร็จได้ ซึ่งก็ต้องขอบคุณโมโมกิที่ไม่ทำให้เกิดความผิดพลาดแม้แต่ครั้งเดียว ว่าแล้วเขาเนี่ยก็ชวนเธอออกจากที่นี่ เพราะว่าต้องการเตรียมต้อนรับอุรุมะที่กำลังจะมา ระหว่างนั้นเขาก็คิดถึงเหตุผลที่เขาเนี่ยสร้างกลุ่มปฏิวัติขึ้นมา นั่นก็เพราะว่าเขาต้องการความรัก เขาไม่เคยได้สัมผัสมันเลย เขาไม่เคยได้รับความรักจากพ่อแม่จนกระทั่งตัดสินใจจะฆ่าพวกเขาทิ้งตั้งแต่อยู่ม.ต้น และเขาก็ได้รู้ว่ากลุ่มปฏิวัติเนี่ยกำลังสร้างรักที่เขามีอยู่ เขาขอบคุณที่ทำให้ความเกลียดชังของอุรุมะนั้นแข็งแกร่งขึ้น จนทำให้เขานั้นไม่มีเหตุผลในการฆ่าคนอีกต่อไป ซึ่งมันก็คือเหตุผลว่าทำไมถึงต้องฆ่า เพราะในที่สุดเขาก็กลายเป็นฆาตกรที่ไร้แรงจูงใจได้สำเร็จ เขาต้องขอบคุณฮิโร่ เซนโคจิ ยูกะ และก็คูกะ ที่เป็นตัวอย่างทั้งสี่ของเขาทำให้มีอุรุมะน่ะขึ้นมา และตอนนี้มันก็ถึงเวลาจะได้เจอกันอีกครั้งแล้ว ตอนที่ หนึ่งร้อยหกสิบสอง พวกอุรุมะเดินทางมาถึงที่เมืองฮาชิดะเพื่อจะมาแก้แค้นครั้งสุดท้าย ระหว่างที่นั่งรถผ่านสถานที่ต่างๆ ภาพความทรงจำที่เคยถูกทิ้งก็กลับเข้ามาในหัวของอุรุมะอย่างไม่น่าเชื่อ ในขณะเดียวกันชิโกคุเนี่ยกำลังถ่ายทอดสดเพื่อส่งถึงสมาชิกกลุ่มปฏิวัติไปทั่วเมือง โดยบอกว่ามีหลายคนที่เคยยอมแพ้ และก็หลงผิดสู่การปฏิวัติตัวเอง จนสุดท้ายเขาเนี่ยก็ได้เตรียมตัวสู่การปฏิวัติของตัวเองได้สำเร็จ และตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วที่ทุกคนนั้นจะเบ่งบานพร้อมกับเขา เขาขอให้สมาชิกกลุ่มปฏิวัติทุกคนทำให้ดีที่สุด ซึ่งพอการถ่ายทอดสดจบ ความวุ่นวายเนี่ยก็เกิดขึ้นไปทั่วเมือง ไม่ว่าจะเป็นการทำร้ายร่างกายคนอื่น การฆ่าคนอื่น ซึ่งก็ล้วนแต่ไม่มีเหตุผล จนกระทั่งเหตุการณ์เกิดขึ้นในเมืองชิบะ มีผู้ชายคนหนึ่งถือมีดไล่ฟันคนอื่นอยู่ แต่ว่าก็ถูกเรนเนี่ยเข้ามาขวางไว้ ก่อนจะจับตัวส่งตำรวจ ซึ่งในตอนนั้นก็มีผู้ชายอีกคนเนี่ยกำลังร้องโวยวายว่านักปฏิวัติจงเจริญ นั่นก็ทำให้เธอเนี่ยสงสัยว่ากำลังมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นกันแน่ ทั้งฝั่งของตำรวจนั้นได้รับรายงานการโจรกรรม การทำร้ายร่างกาย และก็การฆาตกรรมจากทั่วประเทศ ซึ่งผู้ต้องสงสัยทั้งหมดน่ะล้วนแต่พูดจาเป็นเสียงเดียวกันว่านักปฏิวัติจงเจริญ มันเลยทำให้เธอน่ะคิดว่าถ้าปราบกลุ่มปฏิวัติได้ตั้งแต่วันนี้ก็คงจะดี ข่าวความวุ่นวายที่เกิดขึ้นถูกถ่ายทอดสดไปทั่วประเทศ และก็แน่นอนว่าพวกอุรุมะก็กำลังดูข่าวเหมือนกัน ซึ่งเมื่อรู้ถึงจำนวนผู้เสียชีวิต พวกเขาน่ะก็รู้ว่ากลุ่มปฏิวัติมีอิทธิพลมากขนาดไหน ซึ่งอุรุมะก็คิดว่าชิโกคุน่ะต้องมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้อย่างแน่นอน แต่ที่ไม่รู้ก็คือชิโกคุนั้นมีแผนอะไรกันแน่ และจากนั้นคิตามิเนี่ยก็บอกอีกว่าในเมืองที่พวกเขาอยู่ในขณะนี้ไม่มีสัญญาณของปัญหาอะไรเลย ซึ่งพอคิตามิพูดจบอุรุมะก็เห็นความผิดปกติบางอย่าง เขาก็เลยบอกให้คิตามินั้นไว้ไปที่ร้านสะดวกซื้อข้างหน้าได้ไหม หลังจากจอดอุรุมะก็เข้าไปในร้าน โดยบอกให้คิตามิและก็คาวาน่าเนี่ยอยู่ใกล้ๆรถ และไม่นานเขาเนี่ยก็เดินกลับมาพร้อมกับบอกว่าไม่มีใครอยู่ในร้านเลย หรือแม้แต่สนามหน้าบ้านที่พวกเขาผ่านมาก็ไม่มี มันเหมือนกับว่าไม่มีใครเนี่ยอยู่ในเมืองนี้เลย และก็ระหว่างมาเทนี่เขาเนี่ยก็สังเกตบันได และก็สายยางที่มันถูกทิ้งไว้ในสวนซึ่งก็เหมือนกับว่าพวกเขาหายเข้าไปในสวนของตัวเองก่อนที่ความเงียบจะเข้าครอบงำหลังจากนั้นจนกระทั่งเสียงแจ้งเตือนโทรศัพท์ของคิตามิน่ะดังขึ้นพอเปิดอ่านก็เห็นว่าเป็นข้อความที่ถูกส่งมาจากจูจิกะโดยระบุไว้ว่ายินดีต้อนรับกลับอุรุมะและก็ใส่ชื่อผู้ส่งก็คือชิโกคุเคียวนั่นก็ทำให้คิตามิคิดว่าตอนนี้พวกเขาน่ะเข้ามาในเขตของศัตรูแล้วตอนที่หนึ่งร้อยหกสิบสามความเงียบเข้าครอบคลุมหลังจากนั้นและจู่ๆเสียงสัญญาณบางอย่างก็ดังขึ้นตามด้วยเสียงของชิโกคุที่ดังผ่านลำโพงมาว่าขอต้อนรับกลับนะอุรุมะที่เจอเพื่อนระหว่างทางของการแก้แค้นและเขาหนึ่งก็ยินดีมากที่จะกล่าวต้อนรับในการมาของจูจิกะพอประโยคนั้นจบลงผู้คนจำนวนมากน่ะก็เดินออกมาจากที่ซ่อนและก็เข้ามาล้อมพวกอุรุมะไว้จากนั้นชิโกคุเนี่ยก็พูดต่อว่าใครๆต่างก็เฝ้ารองานปาร์ตี้ต้อนรับพวกเขาซึ่งคนพวกนี้ก็คือคนจากครอบครัวที่ล้อมรอบโรงเรียนประถมฮาชิดะจำนวน หนึ่งพันสองร้อย คนและแน่นอนว่าทุกคนเป็นสมาชิกของกลุ่มปฏิวัติหรือถ้าจะให้พูดก็คือเมืองแห่งนี้ก็คือเมืองแห่งการปฏิวัติและทุกคนมาก็เพื่อเลือดของพวกอุรุมะแถมตอนนี้เนี่ยก็ถึงเวลาแล้วพอพูดจบเนี่ยก็มีรถคันหนึ่งทิ้งตัวลงมาจากตึกด้านบนในตอนนั้นอุรุมะเนี่ยก็เริ่มสงสัยว่ามันคือหนึ่งในเกมของชิโกคุหรือเปล่าจนกระทั่งคาวาน่าบอกกับเขาว่ามีคนอยู่ข้างในรถด้วยนั่นก็ทำให้พวกเขาน่ะตัดสินใจในการจะช่วยคนคนนั้นแต่ว่าตอนที่กำลังจะวิ่งเข้าไปไฟเนี่ยก็ลุกท่วมรถทำให้พวกเขาไม่สามารถจะเข้าไปช่วยได้และก็ในตอนนั้นเสียงของชิโกคุเนี่ยก็ดังขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งได้บอกว่าเหตุการณ์นี้มันช่างเหมือนกับตอนที่ครอบครัวของอุรุมะนั้นเกิดอุบัติเหตุอย่างไม่น่าเชื่อแต่ว่าก็น่าเสียดายที่อุรุมะไม่ได้เห็นมันอย่างใกล้ชิดถึงวิธีในการทำให้ครอบครัวของเขาน่ะตายเพราะว่าถ้าเขาได้เห็นเนี่ยก็คงจะดีไม่น้อยในตอนแรกเขาเนี่ยก็วางแผนไว้ว่าจะให้ครอบครัวของอุรุมะน่ะตายพร้อมกันสามคนแต่ว่าคาเครุเนี่ยกลับรอดมาได้นั่นน่ะก็คือเหตุผลว่าทำไมเขาถึงต้องจัดการด้วยตัวเองพอได้ยินอย่างนั้นอุรุมะก็กัดฟันแน่นแล้วก็บอกว่าเขาจะเป็นคนทำให้เคียวน่ะทรมานมากที่สุดก่อนจะฆ่าทิ้งซึ่งเคียวเนี่ยก็มองที่จอภาพก่อนจะไปบอกกับโมโมกิว่าอุรุมะน่ะคิดว่าเขาคือคนเดียวที่ต้องการจะแก้แค้นโดยที่ไม่รู้เลยว่ามีใครสักคนน่ะอยู่ท่ามกลางคนพวกนั้นใครสักคนที่ต้องการแก้แค้นเขาซึ่งมันก็ทำให้เคียวเนี่ยเฝ้ารอสิ่งมหัศจรรย์ที่มันกำลังจะเกิดขึ้นเพื่อที่พวกเขาจะได้เผชิญหน้ากันอีกครั้งตอนที่หนึ่งร้อยหกสิบสี่พวกอุรุมะหนีออกมาจากการถูกล้อมของสมาชิกกลุ่มปฏิวัติได้สำเร็จและก็พากันซ่อนตัวใต้สะพานแห่งหนึ่งระหว่างนั้นพวกกลุ่มปฏิวัติก็ออกตามหาพวกเขาไปทั่วโดยบอกว่าต้องฆ่าทันทีที่เจอตัวในตอนนั้นคิตามิในก็ถามกับอุรุมะว่าไม่สามารถจะฆ่าคนพวกนั้นได้ใช่ไหมซึ่งเขาก็บอกว่าไม่สามารถจะฆ่าได้เพราะคนพวกนั้นน่ะล้วนเป็นคนที่เขารู้จักและเขาก็เชื่อว่าชิโกคุได้ล้างสมองคนพวกนั้นไปแล้วคาวาน่าเนี่ยก็เลยเสนอให้ลืมเรื่องพวกนั้นไปซะเพราะพวกเขาไม่สามารถจะเผชิญกับคนนับพันได้และพวกเขาก็ไม่สามารถจะซ่อนตัวได้ตลอดเพราะเมืองนี้ก็คือเมืองแห่งกลุ่มปฏิวัติตามที่ชิโกคุเนี่ยเคยบอกไว้ซึ่งสามารถสร้างอุบัติเหตุขึ้นมากี่ครั้งก็ได้เพื่อทำให้อุรุมะน่ะไม่พอใจคิตามิเนี่ยก็เลยบอกว่าสิ่งแรกที่ต้องทำก็คือตอนนี้ไปโรงเรียนก่อนเพราะว่าชิโกคุและก็โมโมกิน่ะรออยู่อุรุมะก็เลยบอกว่าพวกเขาต้องใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงเพื่อเดินทางไปที่นั่นซึ่งคาวานะก็คิดว่ามันนานเกินไปพอยังไงพวกเขาต้องเจอกับกลุ่มปฏิวัติระหว่างทางอย่างแน่นอนในตอนนั้นพวกกลุ่มปฏิวัติบางคนน่ะก็มาเจอพวกเขาระหว่างที่กำลังเข้ามาโจมตีอุรุมะก็จัดการจนหมดสติไปจังหวะนั้นก็มีคนหนึ่งเนี่ยมาด้านหลังของคาวานะอุรุมะเห็นอย่างนั้นเนี่ยก็เลยร้องเตือนแต่ว่าเธอเนี่ยก็หลบไม่ทันคิตามิเนี่ยก็เลยเข้าไปรับมีดแทนจนได้รับบาดเจ็บอุรุมะก็เลยเข้าไปชกหน้าชายคนนั้นจนตกน้ำไป จากนั้นก็หันไปถามอาการของคิตามิแต่ว่าเขาเน่ะก็บอกว่าแค่แผลนิดเดียวเอง ซึ่งเขาก็บอกว่าไม่ได้ลึกอะไรมากมาย และก็ต้องทำแผลเพื่อจะห้ามเลือดด้วย และสิ่งนั้นก็ทำให้เขาเน่ะเคลื่อนไหวได้ช้าลง นั่นก็ทำให้คาวานะน่ะน้ำตาซึม เพราะเธอน่ะเป็นต้นเหตุทำให้เขาต้องบาดเจ็บ แต่ว่าเขาก็บอกว่าไม่ใช่ความผิดของเธอเลย แต่สิ่งที่เขาต้องการตอนนี้ก็คือชุดปฐมพยาบาลที่อยู่ในรถ อุรุมะเนี่ยก็เลยบอกว่าไม่สามารถจะไปที่รถได้แล้ว แต่ว่าเขารู้ว่าโรงพยาบาลน่ะอยู่ที่ริมแม่น้ำสายนี้ แต่มันก็มีปัญหาอยู่ เพราะเขาน่ะไม่รู้ว่าที่นั่นน่ะจะปลอดภัยแค่ไหน แม้จะเป็นอย่างนั้นแต่ว่าคิตามิน่ะก็ตัดสินใจจะลองไปดู ต่อมาพวกเขาเนี่ยก็เดินเลียบริมแม่น้ำไป โดยที่อุรุมะคอยพยุงคิตามิตลอดเวลา พอเดินไปได้ไม่นานพระอาทิตย์เนี่ยก็เริ่มต่ำลงเรื่อยๆ ซึ่งคาวานะก็มองว่ามันเป็นเรื่องที่ดี เพราะพวกเขาจะได้ใช้ความมืดในการซ่อนตัว ระหว่างทางคิตามิเนี่ยก็สังเกตเห็นว่ามีตึกแปลกๆอยู่เต็มไปหมด เลยถามกับอุรุมะว่ามันมีอยู่แต่แรกหรือเปล่า แต่ว่าอุรุมะก็บอกว่ามันน่ะไม่เคยมีอยู่มาก่อน และเขาก็คิดว่ามันคงจะเป็นตึกของกลุ่มปฏิวัติ และไม่นานพวกเขาเนี่ยก็เห็นป้ายของโรงพยาบาลอยู่ไม่ไกล แถมที่นั่นเนี่ยก็ยังปิดไฟมืดด้วย พวกเขาเนี่ยก็เลยคิดว่าคงจะไม่มีใครอยู่ ก็เลยรีบตรงไปที่นั่น แต่ว่าก็ยังหวาดระแวงอยู่ เมื่อไปถึงก็เห็นว่าไม่มีใครน่ะอยู่จริง พวกเขาเนี่ยก็เลยเข้าไปพักในห้องห้องหนึ่ง ระหว่างนั้นคาวานะก็ขอให้อุรุมะน่ะช่วยดูแลคิตามิก่อน ส่วนเธอน่ะจะไปตามหาอุปกรณ์ที่จำเป็นในการทำแผลและก็ยามา ระหว่างนั้นเธอเนี่ยก็แต่คิดว่าจะต้องดูแลคิตามิให้ดีที่สุด เพราะว่าเขาเนี่ยเข้ามาช่วยเธอไว้ แล้วในตอนนั้นก็มีคนเข้ามาในโรงพยาบาล เธอก็เลยยืนในห้องยาเงียบๆเพื่อซ่อนตัว แต่ว่าเธอเนี่ยก็ดันทำขวดยาตก จนทำให้คนที่เข้ามาน่ะได้ยิน และก็เห็นตัวเธอเข้า เธอก็เลยรีบออกจากที่นั่นเพื่อจะเอาตัวรอด โดยไม่ยอมจะทิ้งยาในมือ ต่อมาเธอเนี่ยก็ไปซ่อนตัวที่ห้องหนึ่ง ก่อนจะเก็บยาใส่กระเป๋า ระหว่างนั้นก็มีเสียงร้องให้เปิดประตูอยู่ด้านนอก และเธอเนี่ยก็รู้ว่าไม่นาน ประตูนั้นต้องถูกเปิดออกมาอย่างแน่นอน แถมตอนนี้เธอก็ไม่สามารถโทรหาอุรุมะได้ เพราะไม่อย่างนั้นแล้วก็คิตามิน่ะต้องอยู่คนเดียว เธอพยายามจะมองหาทางรอดอื่น แต่ว่าทันใดนั้นเองก็มีเสียงดังมาจากข้างหลังว่า เธอเนี่ยยินยอมกับเขาใช่ไหม ตอนที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เขาน่ะกำลังเผชิญหน้ากับผู้ชายตัวใหญ่ แต่ว่าเขาเนี่ยก็ไม่ทำร้ายเธอเลยแม้แต่น้อย เพียงแค่ถามว่าเธอเนี่ยจะยินยอมไหม ซึ่งเธอก็ไม่เข้าใจว่าเขากำลังพูดถึงเรื่องอะไร พอเขาเห็นว่าเธอน่ะเอาแต่เงียบเขาเนี่ยก็นึกขึ้นได้ว่าจะต้องแนะนำตัวก่อน เขาก็เลยบอกว่าเขาชื่อการโนะเป็นหนึ่งในสมาชิกกลุ่มปฏิวัติ เขานายร่ายยาวถึงประวัติของตัวเอง หลังจากนั้นน่ะก็ถามเธอขึ้นมาอีกว่า เธอน่ะยินยอมแล้วหรือยัง เมื่อเห็นว่าเธอน่ะเงียบเขาเนี่ยก็เลยร้องไห้ออกมา พร้อมกับบอกว่าเขาไม่มีทางได้รับการยอมรับจากเธอ ดังนั้นเขาต้องสะสมคะแนนความยินยอมอีกมาก ซึ่งมันเนี่ยก็เริ่มจากการเป็นเพื่อนกับเธอก่อน พอเธอเห็นอย่างนั้นเนี่ยก็รู้ว่าเขาเนี่ยกำลังเดินทางผิด ก็เลยเลือกในการจะช่วยเขาโดยบอกว่าเธอเนี่ยมีคนที่บาดเจ็บรอรักษาอยู่ แต่เพราะว่าถูกกลุ่มปฏิวัติน่ะขวางไว้ เธอก็เลยไปไหนไม่ได้ และถ้าหากเขาช่วยบอกให้คนพวกนั้นน่ะออกไป เธอก็จะยอมเป็นเพื่อนด้วย พอได้ยินอย่างนั้นเขาก็ยิ้มออกมาแล้วก็ถามว่าถ้าเป็นแบบนั้นแล้วก็แสดงว่าเธอน่ะยินยอมแล้วใช่ไหม ว่าแล้วเขาก็ไปฉีกเสื้อของเธอออก ด้วยความตกใจเธอก็เลยปัดมือของเขาออกพร้อมกับบอกว่ากำลังทำอะไรอยู่ เมื่อได้รับปฏิกิริยาแบบนั้น เขานั้นกลับนิ่งไปสักพักก่อนจะตะโกนเสียงดังแล้วก็พุ่งเข้ามาหาเธอทันที แต่ว่าโชคดีที่ว่าเธอเนี่ยวิ่งออกจากห้องได้ก่อน จนเขาไม่สามารถจับตัวของเธอได้ ซึ่งพอออกมาจากห้องเธอเนี่ยก็เจอกับกลุ่มปฏิวัติคนอื่นที่กำลังตามหาเธออยู่ เธอก็เลยวิ่งขึ้นไปชั้นสองเพื่อจะเอาชีวิตรอด ระหว่างนั้นก็ส่งข้อความหาอุรุมะเพื่อจะรายงานสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้น ทางฝั่งของอุรุมะเนี่ยก็ได้รับข้อความจากคาวานะทำให้เขาเนี่ยเกิดความกังวล เพราะเธอบอกว่ากำลังถูกไล่ล่าโดยชายโรคจิตที่เอาแต่พูดเรื่องความยินยอม และเธอก็อยากให้พวกเขาน่ะซ่อนตัวไว้ก่อน ต่อมาคาวานะก็ไปซ่อนตัวในห้องคนไข้รวมที่มีทั้งหมดหกเตียง ซึ่งเธอเนี่ยก็ซ่อนตัวในเตียงที่หก โดยทั้งหมดเนี่ยมีม่านปิดเอาไว้ ไม่นานนักกาโน่ก็ตามมาทันเขารู้ว่าเธออยู่ในห้องนี้และเขาก็ต้องการเจอเธอเขาเริ่มเปิดม่านออกทีละเตียงไปเรื่อยๆระหว่างนั้นเธอเนี่ยก็รับรู้ได้ว่าเขาน่ะกำลังสนุกกับสิ่งที่เขาทำและก็วิเคราะห์ลำดับการเปิดม่านของกาโน่ไปด้วยซึ่งมันก็ทำให้เธอได้รู้ว่าเขาจะต้องมาเปิดม่านของเธอเป็นจุดต่อไปและก็ในตอนนั้นเองเธอก็มองเห็นรีโมททีวีอยู่บนโต๊ะก็เลยคิดใช้มันเปิดทีวีของเตียงที่อยู่ตรงข้ามเพื่อจะเรียกความสนใจจากเขาและก็ในตอนที่เขาเนี่ยกำลังเอื้อมมือไปเปิดม่านเธอเนี่ยก็กดปุ่มเปิดทีวีทันทีหลังจากนั้นเสียงทีวีเนี่ยก็ดังขึ้นมาจากเตียงจากนั้นเธอเนี่ยก็ใช้จังหวะนั้นในการคลานลอดผ่านม่านออกจากที่นั่นแต่ว่าทันทีที่เธอเนี่ยออกมาข้างนอกเธอก็เห็นกาโน่นั่งอยู่ตรงหน้าด้วยร่างกายที่เปลือยเปล่าและก็ยังบอกอีกว่าเขารู้ตั้งแต่แรกว่าเธอเนี่ยอยู่ตรงนี้เพราะว่าเขานั้นมีจมูกที่ไวต่อกลิ่นเป็นพิเศษจากนั้นก็ถามเธออีกครั้งว่าจะยินยอมไหมตอนที่หนึ่งร้อยหกสิบหกกาโน่ก็จับเขาหน้ากดไปที่พื้นพร้อมกับถามว่าทุกอย่างเป็นความผิดของเธอที่ทำให้เขาต้องทำแบบนี้เธอนั้นวิ่งหนีเขาหลังจากที่ยินยอมแล้วเธอทำเหมือนกับผู้หญิงคนหนึ่งในอดีตเพราะอย่างนั้นถึงเวลาในการจะขุดประวัติความใคร่ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วเขาเล่าว่าตอนที่เขาเรียนอยู่นั้นเขาไม่เคยได้รับความสนใจจากใครจนสุดท้ายเขาก็คิดได้ว่าผู้หญิงมีวิธีแสดงสัญชาตญาณการยินยอมของตัวเองอยู่แล้วซึ่งช่วงเวลาที่พวกเธอแสดงท่าทางแบบนั้นก็แปลว่าพวกเธอเนี่ยยินยอมเขาแต่ว่าเขาเนี่ยก็เรียนรู้หลายอย่างจากกลุ่มปฏิวัติว่าแล้วเขาเนี่ยก็กระชากเสื้อของเธอออกอย่างแรงจนขาดและจากนั้นเนี่ยก็พูดต่อว่าเขาจะได้รับการยินยอมจากภายในของเธอโดยใช้เครื่องมือสัมผัสทางอารมณ์ว่าแล้วเนี่ยก็ถอดกางเกงของเธอออกระหว่างนั้นเธอก็พยายามจะบอกให้เขาเนี่ยหยุดแต่ว่าเขาก็ไม่ฟังและก่อนที่กาโน่จะลงมืออุรุมะก็โผล่มาพร้อมกับโจมตีเขาอย่างแรงจนทำให้กาโน่กระเด็นไปและจากนั้นเขาก็หันมาถามอาการของคาวานะแต่พอเห็นว่าเสื้อผ้าของเธอน่ะขาดเขาก็หันกลับไปก่อนถอดเสื้อคลุมให้ระหว่างนั้นเธอเนี่ยก็ถามเขาว่าคิตามิน่ะเป็นยังไงบ้างเขาก็เลยบอกว่าคิตามิปลอดภัยดีและเขาก็เชื่อว่าหมอนั่นน่ะจะเอาตัวรอดได้จากนั้นก็บอกให้เธอน่ะไปหาคิตามิเพราะว่าเขาเคลียร์ทางให้หมดแล้วรับรองได้ว่าปลอดภัยแน่นอนส่วนทางฝั่งของเขาจะเป็นคนจัดการกาโน่เองซึ่งเธอเนี่ยก็ต้องทำตามที่เขาบอกโดยที่ไม่ลืมจะหันมาบอกให้เขาน่ะกลับมาอย่างปลอดภัยพอเขาหน้าไปกาโน่น่ะก็ลุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งพร้อมกับตอบว่าอุรุมะที่กล้าทำร้ายเขาเพราะคนสุดท้ายที่มาทำกับเขาแบบนี้ก็คือไบเกอร์คนหนึ่งระหว่างนั้นอุรุมะก็นึกขึ้นได้ว่ากาโน่คือผู้ชายที่อยู่ในโรงแรมวันนั้นและกาโน่เนี่ยก็ยังพูดต่อว่าเคยได้ยินเรื่องของอุรุมะมาก่อนแต่ว่าตอนนี้มันไม่สำคัญต่อไปแล้วว่าแล้วเนี่ยก็พุ่งเข้ามาใส่เขาและเพราะว่าตอนนั้นอุรุมะน่ะมัวแต่คิดเรื่องก่อนหน้านี้เลยทำให้เขาน่ะไม่ทันได้ตั้งตัวซึ่งก็ทำให้เขาน่ะพุ่งทะลุผ่านหน้าต่างแล้วก็ตกไปด้านนอกของโรงพยาบาลและก็มีอาการบาดเจ็บแต่ว่าเขาน่ะก็ลุกขึ้นมาได้ในตอนนั้นเองพวกของกลุ่มปฏิวัติเนี่ยก็เจอเขาเข้าและก็พากันโยนของต่างๆลงมาเพื่อทำร้ายเขาเขาก็เลยวิ่งคว้าหมวกกันน็อกมาแล้วก็ใส่เพื่อจะป้องกันตัวและก็ในตอนนั้นเองกาโน่น่ะก็ลุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งพร้อมกับบอกว่าเขาคือไบเกอร์คนนั้นจริงๆทุกคนต่างก็อยู่ในอาการมึนงงเมื่อได้ยินแบบนั้นกาโน่น่ะก็เลยพูดอีกว่า
ในที่สุดฉันก็เจอคนที่ตามหาแล้วและหมอนั่นก็ทำให้ชีวิตของฉันน่ะไม่เหมือนเดิม
พอได้ยินอย่างนั้นอุรุมะน่ะก็คิดว่าความแค้นของกาโน่ที่มีต่อเขาและก็ไบเกอร์คนนั้นน่ะได้เชื่อมโยงกันแล้วซึ่งมันก็ทำให้แผนที่วางไว้ในการจะไปจากที่นี่นั้นไม่ง่ายอีกต่อไปเพราะไม่มีทางที่กาโน่จะปล่อยเขาไปง่ายๆและก็ในตอนนั้นกาโน่น่ะก็ตะโกนออกมาว่า
ฉันจะให้แกได้ชดใช้ในสิ่งที่แกทำในวันนั้น
ตอนที่หนึ่งร้อย หกสิบเจ็ด อุรุมะเนี่ยก็ยืนนิ่งเตรียมรับการโจมตีของกาโนะอยู่แบบนั้น ซึ่งตอนนั้นกาโนะก็ได้พูดถึงไบเกอร์ที่เขาไม่รู้เป็นใคร และมันก็ทำให้ทุกคนอึ้งตามๆกัน ในตอนที่กาโนะกล่าวขอบคุณไบเกอร์คนนั้น โดยกาโนะได้บอกว่าเขาเข้าร่วมกลุ่มปฏิวัติเพราะได้ยินเรื่องการฆ่าอุรุมะและก็เพื่อต้องการทำให้ตัวเองเนี่ยพอใจแม้ว่าเขาจะไม่รู้ว่าอุรุมะนั้นเป็นใครก็ตามแต่ว่าก็ตัดสินใจออกตามหาเพราะไม่มีอะไรจะดีไปกว่านี้แล้วจนกระทั่งได้เจอกับไบเกอร์ในวันนั้นที่ผ่านมาเขาถูกตีและก็ถูกขังไว้ในคอกหมูระหว่างนั้นก็เฝ้าถามตัวเองว่าความยินยอมที่เขาตามหาคืออะไรไม่นานนั้นเขาเนี่ยก็พบกับความยินยอมนั่นก็คือบางอย่างที่มีคุณค่าแก่การแสวงหานอกเหนือจากตัวเองซึ่งไบเกอร์คนนั้นเนี่ยก็ได้ช่วยเขาพัฒนาความคิดของเขาต่อไปอุรุมะเนี่ยก็ยืนนิ่งเพราะเขานั้นไม่เข้าใจในสิ่งที่กาโนะพูดแต่ว่าเขาเนี่ยก็จับใจความได้ว่ากาโนะน่ะไม่มีเจตนาชั่วร้ายกับเขาอีกต่อไปแต่ว่าก็ต้องดูแลคนที่เหลืออยู่และจากนั้นกาโนะก็บอกอีกว่าเขาเป็นหนี้บุญคุณไบเกอร์ดังนั้นโปรดให้เขาน่ะส่งคืนการแก้แค้นให้ทางฝั่งของคิตามิและก็คาวาน่าเนี่ยก็ยังคงอยู่ที่เดิมในขณะที่มีเสียงฝีเท้าเข้ามาใกล้มากขึ้นเรื่อยๆพวกเขาเนี่ยก็เริ่มกังวลเมื่อได้ยินอย่างนั้นแต่ว่าก็ไม่สามารถจะหนีไปไหนได้และก็ในตอนนั้นอุรุมะนั้นก็โผล่เข้ามาในห้องพร้อมกับบอกว่าจะต้องไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุดคาวาน่านั้นก็เลยถามถึงกาโนะแต่ว่าเขาเนี่ยก็ไม่ตอบเพียงแค่พาไปข้างนอกเท่านั้นและสิ่งที่รออยู่ก็คือกาโนะที่กำลังทำร้ายพวกกลุ่มปฏิวัติพร้อมกับทั้งตะโกนตลอดเวลาว่ามันคือเหตุผลที่ทำให้เขาเข้าร่วมกลุ่มปฏิวัติแม้ว่าคาวาน่าจะไม่เข้าใจว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้นแต่มันก็เป็นเรื่องดีเพราะพวกเธอน่ะสามารถรอดได้อย่างง่ายดายพวกอุรุมะน่ะก็ไปหลบในป่าและก็ใช้เวลาในนั้นน่ะทำแผลกับคิตามิระหว่างนั้นคิตามิเนี่ยก็พูดกับอุรุมะว่าไม่รู้มาก่อนว่าเขาน่ะมีเพื่อนแบบนั้นซึ่งอุรุมะน่ะก็บอกว่ากาโนะน่ะไม่ใช่เพื่อนของเขาแต่เป็นคนที่แค่เปลี่ยนฝ่ายโดยที่ไม่ทราบสาเหตุเท่านั้นจากนั้นเขาก็บอกให้ทุกคนน่ะพักผ่อนส่วนเขาจะเป็นคนดูแลความปลอดภัยให้พอได้ยินอย่างนั้นคิตามิเนี่ยก็ทำท่าเหมือนว่าตัวเองดีขึ้นแล้วแต่มันก็ทำให้เขาน่ะรู้สึกเจ็บที่แผลจนร้องออกมาเขาก็เลยถูกคาวาน่าบ่นชุดใหญ่ทั้งฝั่งของชิโกคุเคียวนั้นก็ร้องออกมาเมื่อเห็นภาพของกาโนะทำร้ายพวกเดียวกันนั่นก็เพราะว่าเขาคิดไม่ถึงว่ากาโนะน่ะจะเปลี่ยนใจแต่มันก็เป็นเพียงแค่บทสรุปของวันแรกเท่านั้นทำให้เขาน่ะรอดูวันต่อไปอีกด้านหนึ่งโบโมกิก็ถอดเสื้อผ้าของตัวเองออกก่อนจะเข้าไปยังห้องหนึ่งที่มีฮานาโอกะน่ะถูกจับตัวไว้ซึ่งพอเธอเข้าไปในห้องฮานาโอกะนะก็ถามเธอว่าเธอกำลังคิดทำอะไรอยู่เธอเลยบอกว่าเธอต้องการฮานาโอกะพร้อมกับพูดต่อว่าการที่เธอน่ะไม่ได้เป็นสมาชิกคณะปฏิวัติอีกต่อไปไม่ได้แปลว่าจะออกไปจากที่นี่ได้ว่าแล้วก็เดินไปจูบฮานาโอกะแล้วก็เดินไปที่ตู้เก็บของพร้อมกับบอกว่าที่แท้จริงแล้วเธอน่ะเป็นเลสเบี้ยนและครั้งนี้อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายฮานาโอกะก็รู้สึกร้อนไปทั่วทั้งร่างเพราะยาที่โมโมกิน่ะป้อนตอนที่เข้ามาจูบเธอและไม่นานจากนั้นโมโมกิน่ะก็เดินเข้ามาหาเธอพร้อมกับสิ่งของที่อยู่ในมือและก็ถามว่าเธอน่ะอยากจะเข้าร่วมด้วยไหมและเรื่องราวของเล่มที่สิบหกทั้งหมดก็จบลงโปรดติดตามเล่มต่อไปครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมเดอะมูนวันนี้ผมจะมาแจ้งข่าวดีกับเพื่อนๆทุกๆคนเนี่ยได้ฟังกันนะครับว่าตอนนี้ช่องอ้วนน้อยซอยสองของเรานะครับได้เปิดบ้านรับสมาชิกแล้วนะครับแบบสามสิบห้าบาทต่อเดือนซึ่งเพื่อนๆจะได้กลายเป็นอสูรจันทราข้างแรมที่ต้องคอยเก็บเกี่ยวประสบการณ์ความโหดความสยองเพื่อจะกลายเป็นอสูรจันทราข้างขึ้นในอนาคตอีกทั้งก็ยังมีอีโมจิของตัวละครแสบๆเนี่ยไว้ใช้งานด้วยหากใครที่อยากสัมผัสรสชาติของความโหดแบบจัดเต็มไม่มีการตัดเซ็นเซอร์ไม่มีการเบลออะไรทั้งนั้นรีบๆเข้ามาสมัครเพื่อจะเป็นครอบครัวกับพวกเรานะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับผมจะได้มีค่ากาแฟที่จะได้มีแรงโดฟและก็ทำผลงานให้กับเพื่อนๆน้องๆได้รับชมกันยังไงก็ขอบคุณที่ support กันมาตลอดด้วยนะครับ ถ้าหากใครที่อยากชมสปอยมังงะ ตอนนี้อ้วนน้อยซอยสองกลับมาแล้วนะครับ เป็นช่องที่จะรวบรวมมังงะสนุกสนุกโหดสยองขวัญ ดิบ เถื่อน และไม่ใช่มังงะแบบที่เราเคยทำมาก่อน เพราะการ return กลับมาในครั้งนี้ มันจะเป็นอะไรที่ดีกว่าเดิม และไม่ใช่มังงะภาพขาวดำ มันคือมังงะภาพสี ที่พวกเรานั้นได้รังสรรค์กันมาอย่างเต็มที่ เพื่อจะให้เพื่อนๆและก็น้องๆนั้นได้อรรถรสในการรับชมมากขึ้น ถ้าหากใครที่เป็นสายมังงะแล้วก็ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวง